รักษาการนายกรัฐมนตรีโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุขณะนี้สถานะความเป็นรัฐมนตรีของตนเองสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ว เนื่องจากการยุบสภาโดยปัจจุบันเป็นการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เท่านั้น จึงไม่มีเหตุผลที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับคำร้องเรื่องการคืนตำแหน่งเลขาสมช.อีก เกิดเหตุชุลมุนมีผู้ปาประทัดยักษ์ใส่ขบวนกปปส.ขณะนายสุเทพเทือกสุบรรณเดินเข้าไปในเวทีสรส.กระทรวงมหาดไทยกาดจับชายต้องสงสัยก่อเหตุได้ทันที แกนนำกปปส.เร่งสอบปากคำล่าสุดทหารดูแลความปลอดภัยเข้าตรวจที่เกิดเหตุพบเป็นระเบิดปิงปอง คนร้ายซุกระเบิดในกล่องบรรจุฝรั่งก่อนจุดชนวนระเบิดภายในตลาดผักแห่งหนึ่งในเมืองราวันปินดีของปากีสถานแรงระเบิดทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม คน บาดเจ็บอีกอย่างน้อย สามสิบเก้า คน
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี